Highlight of the Month Entertainment Music ประจำเดือนมกราคม พบ สี่ เด็กหนุ่มชาวไอริสที่จะทำให้ทุกคนหลงไหล กับวงดนตรีแนว ริทึมแอนด์บลูส์ ที่มีกลิ่นอายของความเป็น Rock and Roll ยุค หกสิบ เริ่มทำความรู้จักกับพวกเขาได้แล้ววันนี้ Channel V January Breakout Artist The Strife ทาง Channel V Inter TOT iptv ช่อง สามห้าสาม รายการที่จะมาช่วยถามคำถามที่ทุกคนอยากรู้ จากเหล่าศิลปินยอดนิยมกันแบบตัวต่อตัว ในสไตล์ของ เอ็ม ที วี เอ็ม ที วี Art ทุกวันเสาร์เวลา สามทุ่มตรง ทาง เอ็ม ที วี Live เอช ดี TOT iptv ช่อง สามหกสาม พบเรื่องราวของนักร้องสาว เคที่ เพอร์รี่ เธอทำอย่างไรจึงฝากผลงานบนบิลบอร์ดชาร์ตติดต่อกันมากถึง ห้าสิบสอง สัปดาห์ พร้อมอัปเดตผลงานอัลบั้มล่าสุดของเธอ Prism แบบเจาะลึก Guest Star วันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า นาที ทาง Trash Urban เอช ดี TOT iptv ช่อง สามหกเก้า ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนมกราคม TOT iptv More than just ที วี.